พาส่องหนุ่มหล่อสาวสวยกับกุหลาบแดง หวานหวานฟินฟิน กองละครรสแซ่บของช่อง7อย่างเข็มซ่อนปลายของผู้จัดคนสวยสาวเจี๊ยบโสภิตนภา ขอฉลองวันแห่งความรักกับเหล่าพระเอกนางเอกของเรื่องอย่างนุ่น วรนุช ทิสา วริธิสา และสองหนุ่ม บูมกิตก้องกับยูโรยศวรรษที่มาพร้อมกับกุหลาบแดงดอกใหญ่ และโทนการแต่งกายที่สีตัดกันดูเข้ากันได้ดีอย่างพอดิบพอดี งานนี้บอกเลยล่ะค่ะว่ามองแล้วเพลิดเพลินเจริญตามากๆ ทั้งนี้ละครเข็มซ่อนปลายนั้นก็กำลังเดินเรื่องถ่ายทำกันอย่างหนัก และมีคิวออกอากาศให้ได้รับชมกันเร็วๆนี้ ทางหน้าช่อง 7 และแฟนๆรอติดตามชมกันได้เร็วๆนี้เลยจ้า